สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์ วันนี้ผมอยู่ที่สาขาหนึ่งนะใครกำลังสนใจรถมือ 2 สักคันนะครับช่วงนี้น่าจะคลิปน่าจะรันช่วงสงกรานต์นะครับถ้าอยู่บ้านก็เพลินๆเนาะดูรถมือ 2 กันนะครับก็ใครสนใจรุ่นไหนคันไหนสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงนะช่วงสงกรานต์ก็รับสายก็ตอบแชทเหมือนเดิมนะครับใครสนใจรถมือ 2 สักคันนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงเลย 0659513374 Line @pek152 ครับวันนี้พามารับชมโซน A นะครับโซน A เนี่ยจะเน้นเป็นพวก SUV ครับมีเยอะเลยนะใครอยากได้ SUV สักคันนะครับโซนนี้ราคาเริ่มต้นก็น่าจะประมาณสัก 4-5 แสนมีนะครับไฮบริดมีเบนซินล้วนมีนะครับแล้วก็ปีใหม่สุดประมาณ 22-23 นะครับ มีทั้งไฮบริดมีทั้งเบนซินล้วนนะครับ SUV MPV นะครับและคลิปนี้ใครดูอยู่คุณได้สิทธิพิเศษเลยผมฟรีครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีทุกคันนะซ่อมศูนย์นะคุณซื้อ Toyota ซ่อมศูนย์ Toyota ครับซื้อ Honda ซ่อมศูนย์ Honda นะซื้อ Isuzu ซ่อมศูนย์ Isuzu นะถ้าคุณชอบอะเนาะนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกันครับแต่ก่อนอื่นขอพารับชมคันนี้ก่อนดีกว่านะครับคันนี้เป็น CHR ครับ 1.8 Hybrid High ครับท็อปสุดของรุ่นสีออกแดงเลือดหมูหลังคา black top แล้วอันนี้เป็นตัว Minor Change ครับจะได้ล้อแม็กนะได้ล้อแม็กใหญ่ๆแบบเนี้ยนะแม็ก18ลายซากุระครับถ้าเป็นปี 18 จะไม่ใช่ล้อลายนี้นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปครับมีแจ้งเตือนออกนอกเลนมีแจ้งเตือนชนหน้านะครับหลังคา black top ครับมีกล้องถอยจอ touch screen นะเป็นตัวท็อปครับตัว High ป้ายแดงประมาณ 1,150,000 บาทนะครับ 1,159,000 ประมาณนี้ตอนนี้เหลือแค่ 609,000 อ่ะราคาหายไปครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งแต่มันได้ปี 20 นะ warranty แบตเตอรี่ยังอยู่นะครับอีก 5-6 ปีคันนี้มาแค่ 90,000 ครับหลังคา black top ประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตร สีออกแดงเลือดหมูนะภายในน่าใช้เลยนะครับเบาะเป็น bucket seat แบบนี้นะครับเบาะเป็นแบบว่าเหมือนเก้าอี้พวกรถแข่งอะเนาะนะครับกล้องถอยมีจอ touch screen มี cruise control มีเบรกมือเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับหลังคา black top แบบนี้เป็นทรง sport coupe นะครับSUV crossover เบาะหลังพับได้แบบนี้ครับ 40-60 นะเบาะหลังพับได้ ใครสนใจนะ SUV crossover คันนี้เจ้าของเดิมทำประตูท้ายแบบเปิดไฟฟ้าให้แล้ว 609,000 ครับผ่อนอยู่ 10,000 กับอีกไม่กี่บาทอ่ะ 16,600 700 ประมาณเนี้ยนะครับฟรีดาวนะผ่อน rate นี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 2.39 ที่เพชรยนต์สนใจทักมาได้เลย 065-951-3374 ครับ Line @pek152 SUV คันที่ 2 ครับไซส์ใหญ่เลยนะผมแนะนำคันนี้ครับ SUV ไซส์ใหญ่นะ 2.4S ครับปี 2022 สีออกเทานะ สีออกเทาน้ำเงินนะครับสวยเลยนะคันนี้นะครับถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่มันได้ 7 ที่นั่งราคาป้ายแดงประมาณเกือบเกือบล้านสี่ป่ะประมาณนี้นะครับล้านสามกว่าๆตอนนี้ราคาดีเลยนะเครื่อง 2004 นะครับเบนซินล้วน 2.4S คันนี้ไม่120,000 799 เองนะครับ799 ก็ผ่อนสัก 13,000 นะฟรีดาวผ่อน 13,400 บาทครับ Honda CRV นะกุญแจ keyless แล้วเบาะหนังเรียบร้อยเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen มีในส่วนของ cruise control ให้ครบแล้วนะ CRV คันนี้น่าใช้นะครับแอร์หลังมีเบาะหลังพับได้ เดี๋ยวให้ดูภายในกว้างมากนะรถมันโปร่งและกว้างมากนะครับคันนี้ขออภัยเป็น5ที่นั่งนะขออภัย7ที่นั่งอีกคันหนึ่งจำผิดขออภัยนะครับ5ที่นั่งครับพื้นที่สัมภาระหลังคุณใส่ได้เยอะเลยแล้วคุณได้ปีค่อนข้างจะใหม่นะปี 2022 นะครับเดี๋ยวให้ดูพื้นที่สัมภาระครับ นะประตูท้ายนะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วถึงจะเป็นตัวเริ่มต้นนะตัว S เลยครับแต่ประตูท้ายก็ปรับไฟฟ้านะครับแล้วพื้นที่สัมภาระด้านหลังใส่ได้เยอะครับเพราะปกติอ่ะ CRV เขาไม่ค่อยนั่งกัน7อยู่แล้วนะครับเพราะอะไรถ้านั่ง7ตรงเนี้ยมันชันนะครับนั่งได้แค่เด็กกันแหละนะครับเข่ามันจะชันหน่อยนะใครสนใจคันนี้ครับผ่อน 13,400 ครับได้ปี 22 เลยปีค่อนข้างจะใหม่สนใจทักมาได้นะ 065-951-3374 ครับมาดูคันต่อไปดู CRV ที่ราคาถูกบ้างไหม 629,000 ครับคันนี้ 2.4e 7 ที่นั่งอันนี้7ที่นั่งอันนี้เป็นก่อน minor change อันนี้ minor change แล้วนะครับก่อนจะเปลี่ยนโฉมอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าปลายโฉมเลยนะครับพอ22 ไปปลายเขาก็เปลี่ยนโฉมใหม่แล้วใช่ไหมอันนี้มันเป็น ก่อนเปลี่ยนโฉมอ่ะนะเป็น minor change อันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับก่อน minor change ปี 18 ห่างกัน4 ปีราคา diff กันแสนกว่าบาทครับคันนี้ 2.4e 7 ที่นั่งนะครับไมล์ 140,000 ปี 18 นะคันนี้ 629,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 ได้สีบรอนซ์ครับล้อแม็กลายเท่ๆแบบนี้นะอันนี้ 629,000 เองคุณนะครับเอา CRV นะไปใช้งานต่อคุ้มๆนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ากระจกออโต้ push start ลำโพง tweeter มี cruise control มีนะครับก็มีจอนะจะเล็กกว่านะตัวใหม่จอจะใหญ่กว่าครับใครสนใจคันนี้ก็ทักได้จัดได้นะเป็นแบบ CRV 7 ที่นั่ง นี่ SUV นะไซส์ใหญ่ๆนะครับเบาะหลังมีนะครับนั่งได้7ท่านนะครับสนใจคันนี้ครับผ่อนหมื่นเดียวนะผ่อนประมาณ11,000อ่ะประมาณเนี้ยนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 ทะเบียน274ครับสนใจทักมาได้เลย 065-951-3374 ครับ Line @pek152 ครับมาดูคันที่4กันคันที่4อีก1คันที่อยากจะแนะนำนะไมล์น้อยครับ Corolla Cross นะครับสีออกเทากาไฟมันเป็นเหมือนออกเทาน้ำตาลนะเฉดนี้ภายในจะไม่ได้สีแดงนะจะได้เป็นสีดำนะครับคันนี้ตัวท็อปครับ 1.8 Hybrid Premium Safety ท็อปสุดของรุ่นไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะครับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 789,000 ไมล์ 50,000 ปี 20 ปลายปีจด 21 ครับประตูท้ายไฟฟ้าแน่นอนนะตัวท็อปนะครับ Hybrid Premium Safety ป้ายแดงประมาณเกือบเกือบล้านสองอยู่นะล้านหนึ่งกว่าๆนะป้ายแดงล้านหนึ่งกว่าๆครับนี่ประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้าแบบนี้ให้นะเบาะหลังพับได้ครับมีที่ปิดบังสายตาเนาะตรงนี้นะดึงออกมาได้นะครับไมล์ 50,000 ครับคันนี้ฟรีดาวนะจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเท่าไหร่13,000อ่ะประมาณเนี้ยนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ13,200อ่ะ13,200นะครับคันนี้ไมล์แค่50,000โลครับตัวท็อปมีกล้อง360องศามีเรดาร์นะครับล้อแม็กลายแบบนี้นะ ใครสนใจคันนี้ครับมีกล้อง360องศากุญแจ keyless แล้วภายในเบาะดำคอนโซลดำนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี cruise control นะครับเรือนไมล์ดิจิตอลไมล์แค่52,000ครับมีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับมี navi ให้ครบแล้วสนใจคันนี้ครับ 789,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 13,400 บาทแอร์หลังต่างมีให้ครบครับประหยัดน้ำมัน23โลลิตรแบตเตอรี่ไฮบริดยังรับประกันอีกประมาณสัก 5-6 ปีนะใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆครับมาดูคันต่อไปสำหรับคันนี้อีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำนะเป็น SUV crossover ครับขนาดกลางนะมันจะไม่ใหญ่เหมือนกับมันเล็กกว่า Cross นะเล็กกว่า CRV นะครับสำหรับ CX-3 นะ แต่ราคาดีครับปีใหม่ด้วยปี 2022 ไมล์ 70,000 นะทะเบียน 5079 ครับ 2.0 Base Plus ครับ CX-3 แบบนี้ 529,000 ป้ายแดงเกือบล้านนะป้ายแดงประมาณ 900,000 นะตอนนี้ 529,000 รถปี 22 warranty ศูนย์ยังอยู่เลยครับแล้วคุณดูภายในนี่ภายในนะครับดูแบบว่าใช้งานง่ายนะมี cruise control นะครับมีเนี่ยตัวปรับตรงเนี้ยนะมาใช้งานง่ายนะของ Mazda นะครับมีกล้องถอยจอ touch screen ให้ครบครับไมล์แค่ 70,000 โลนะรถสวยน่าใช้เลยนะครับเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ Base Plus นะครับเป็นทรง SUV crossover ยกสูงนิดๆเบาะหลังพับได้นะครับพื้นที่สัมภาระหลังก็ใส่ได้เยอะนะครับ 2.0 Base Plus ครับสีขาว 529,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,000 กว่าเองนะไปใช้งานต่อครับยาวๆคุ้มๆแน่นอนมาดูคันต่อไปดีกว่าคันต่อไปขอแนะนำเป็นคันนี้ครับสำหรับ Corolla Cross ครับตัว 1.8 Hybrid นะคันนี้ 1.8 Hybrid Smart นะ Hybrid ตัวเริ่มต้น 679,000 ปี 21 เลยปีค่อนข้างจะใหม่นะไมล์แค่แสนเดียวนะคันนี้ไมล์แสนเดียวนะครับราคาอยู่ที่ 679นะผ่อน 11,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 ครับแต่ขอเครดิตดีนะคุณได้เนี่ยผ่อนประมาณ 11,000 อ่ะเบาะดำคอนโซลดำกล้องถอยจอ touch screen นะครับ cruise control มีให้แล้วนะครับประตูท้ายยังไม่ไฟฟ้านะอันนี้เป็นตัว Smart นะถ้าไฟฟ้าจะต้องเป็นพรีเมียมขึ้นไปนะครับเบาะหลังพับได้มีแอร์หลัง ปี21ครับแค่ 600,000 กว่าบาทผ่อนอยู่ 11,000 คุ้มนะได้รถไฮบริดประหยัดน้ำมันครับมาดูคันต่อไปคันนี้ Honda CR-V ครับขับ 4 2.4e ขับ 4 นะคันนี้ ปี 15.17 495,000 นะครับใครอยากได้ขับ 4 นะมาคันนี้เลยนะจะเป็นอีก gen หนึ่งอ่ะนะเป็นอีก gen หนึ่งนะคันนี้ไมล์160,000ปี 15 นะครับจด 17 495,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนมาสัก 8,000 กว่านะสนใจทักมาได้ขับ 4 มี CRV คันนี้ครับ Innova คันนี้ 590,000 นะไมล์160,000ครับ 2.8 ดีเซลนะตัว G นะครับ7ที่นั่งนี่นั่งได้จริงทุกที่นั่งนะนั่งสบายทุกที่นั่งนะครับคันนี้ป้ายแดง1.2 ล้านกว่านะตอนนี้ 590,000 เองปี 18 ครับเครื่องดีเซลดูแล้วสั่งง่ายนะทนทนวิ่งยาวๆสบายๆนะครับสนใจทักมามาดูคันต่อไปคันนี้ CRV ครับ 789,000 2.4 S ครับ Minor Change ปี 21 ไมล์เท่าไหร่ 80,000 ไมล์ 85,000 นะครับ 789 789,000 ผ่อนสัก 12,000 กว่าๆนะฟรีดาวผ่อนสัก 13,000 ประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ยนะครับได้สีดำปี 21 ครับ รถสวยเลยนะ CRV สีดำครับใครอยากได้รถครอบครัวไซส์ใหญ่สักคันนะรถล็อกขออภัยนะครับคันนี้รถสวยเลยนะครับอีกหนึ่งคันนะ CRV เนี่ยสีดำมีผมมีทั้งตัว E ตัว S อะนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้นะครับ 065-951-3374 ครับ Line @pek152 ครับอีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำครับสำหรับ Corolla Cross ครับทะเบียน 9604 นะครับคันนี้ Cross ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น Corolla Cross ที่เป็น Hybrid Premium Safety ตัวท็อปเหมือนกันแต่ราคาดีนะคันนี้ไม่แสน100,000พอดีอ่ะ100,000หลักพัน ปี 20 ครับ 739,000 เฮ้ยราคาดีนะผ่อนประมาณ 11,000 12,000 ประมาณเนี้ยคุณได้สีดำครับคุณได้ตัวท็อปนะไมล์แค่แสนเดียว739ป้ายแดงเกือบ1.2 ล้านอ่ะ1.1 ล้านกว่าๆนะครับ1.1 ล้านปลายๆนะครับนี่นะสภาพดีครับมี cruise control ไมล์ 107,000 นะครับกล้องถอยจอ touch screen navi กล้อง360องศาเบาะไฟฟ้าด้านคนขับให้ครบแล้วนะคันนี้ราคาดีครับ739ได้สีดำตัว 1.8 Hybrid Premium Safety ประตูท้ายไฟฟ้าเรียบร้อยครับรถสวยน่าใช้แบบนี้นะครับไม่อยากให้พี่พลาดกันนะสนใจทักมาผมได้โดยตรงครับ 065-951-3374 นะตามที่แจ้งไว้นะฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีซ่อมศูนย์นะครับแล้วก็ได้รถสภาพดีๆครับคัดเกรด A ทุกคันนะจะมีบริษัทชิคครับมาตรวจรถให้215 จุดนะครับออกใบ cer ใบประเมินให้นะครับไปประเมินเกรดของตัวรถให้นะครับของเราส่วนใหญ่ได้5ดาวอยู่แล้วนะครับคันนี้ครับ6055นะครับเหมือนในคันเมื่อกี้เลยแต่เป็นปี20ปลายปีจด21และไมล์ 70,000 นะแต่ราคาอยู่789นะราคา789ราคาเท่าคันสีน้ำตาลน่ะที่ให้ดูคันแรกราคาเท่ากันเลย789แต่คันนั้นไมล์อยู่ 50,000 คันนี้ไมล์ 70,000 ครับฟรีดาวผ่อน 13,000 อ่ะประมาณเนี้ยนะฟรีดาวผ่อน 13,200 เท่ากันได้เป็นสีออกเทานะเทาฟ้าแบบนี้หายากนะครับแล้วเป็นสีที่ยอดนิยมเหมือนกันนะของ Corolla Cross ขับไปตามท้องถนนเห็นเยอะสีเนี้ยนะเห็นเยอะว่าสีน้ำตาลนะครับ เห็นเยอะว่าสีดำเห็นเยอะว่าสีน้ำตาลนะฮิตสุดสีขาวไหมลองมาก็สีเนี้ยแหละนะครับใครสนใจทักมาได้นะเทาออกฟ้าเทาน้ำเงินแบบนี้นะครับตัว Hybrid Premium Safety 789 ผ่อนอยู่ 13,200 บาทตลอดสัญญาไมล์แค่ 70,000 โลนะครับมาดู CRV ครับอีก1คันคันนี้859เลย7ที่นั่ง 2.4 E ปี 21 ไมล์แสนเดียวพอดีนะครับทะเบียน3963ครับนะราคานี้ก็ผ่อนสัก 13,000 ไปปลายอ่ะ 14,000 ประมาณเนี้ยนะฟรีดาวผ่อนประมาณ 14,000 ครับ 639นะผ่อน 14,000 ครับได้ตัว E นะได้ตัว Minor Change แล้วปี 21 นะครับมี Honda Lane Watch อะไรต่างๆครบถ้วนนะอยากได้รถครอบครัวนะครับไซส์นี้นะไซส์ใหญ่สุดแล้วนะครับ 065-951-3374 ขับนุ่มๆไปกันทั้งครอบครัวครับ CRV คันนี้เลยมาคันต่อไปคันนี้ Hybrid High ครับ549,000 ปี 18 ครับประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรครับและที่สำคัญคันนี้สีบรอนซ์นะครับคันเดียวเลยตัวท็อปนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 9,000 549 ไมล์ 120,000นะฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 ได้ไฮบริดตัวท็อปนะครับแบบนี้เพชรยนต์ก็มีมาดูคันอื่นบ้างไหมเวลอสไหมเวลอสประมาณนี้ 600,000 กว่าบาทเพชรยนต์มีหลายคันนะมีทั้งตัว Smart มีทั้งตัวพรีเมียมมีสีขาวมีสีดำนะครับสนใจเวลอสก็สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 ครับฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีซ่อมศูนย์เหมือนกันทุกคันนะครับมาดูคันต่อไป เวลอสคันนี้ 600,000 กว่าบาท639นะ 1.5 Smart ปี 23 ไมล์ 40,000 นะครับเป็น7ที่นั่งที่แบบค่อนข้างจะใหญ่เนาะกุญแจ keyless ครับมีแท่นชาร์จไร้สายนะ7ที่นั่ง เครื่อง 1,500 ครับแต่ไซส์มันใหญ่เลยอะนะนี่รถสวยเลยนะครับมาอีกหนึ่งคันคันนี้อีกหนึ่งคันที่อยากจะแนะนำครับ 1.2 ตัวสปอร์ต 1.2 Premium Luxury นะตัวท็อปสุดเลยอ่ะของยาริสเอทีฟครับป้ายแดงเกือบ 700,000 นะตอนนี้549นะไมล์ 30,000 ครับปี23นะ warranty ศูนย์ยังอยู่ครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ 9,000 นะคุณได้ตัวท็อปนะ Premium Luxury นะครับอยากรู้ว่าท็อปยังไงคุณดูภายในดินี่มีกล้องถอยจอ touch screen ครับ cruise control นะ มีเขาเรียกเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับเบาะก็ดำแดงแบบนี้คอนโซลดำแดงแบบนี้ครับ Premium Luxury นะตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วไม่มีท็อปกว่านี้แล้วนะครับนี่แอร์หลังมี นะเป็นเก๋งอีโคคาร์แต่มีแอร์หลังแล้วนะครับใครสนใจนะครับประหยัดน้ำมัน 23 โลลิตรครับเก๋งเล็กเครื่อง 1,200 อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันแบบนี้ปีใหม่ๆแบบนี้ทักมาได้เลย 065-951-3374 ไลน์ครับ @pek152 ไปดูแถมเนาะเดี๋ยวมียาริสอีก2คันที่อยากจะให้ดูครับยาริสไมล์ 7,000 นะคันนี้นะปี 23 ครับ 1.2 สปอร์ตปี 2023 นะได้เป็นตัวหน้าใหม่นะฉลามหัวค้อนแบบนี้นะครับนี่ไฟโปรเจคเตอร์แล้วสีเทาดำตัวเริ่มต้นน่ะตัว 1.2 สปอร์ตแต่ไมล์น้อยนะไมล์ 7,000 นะครับ 459,000 ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับกระจกเดิมแท้รอบคัน warranty ศูนย์1 U นะครับภายในมีจอและจอ touch screen เบาะดำคอนโซลดำครับไมล์ 7,000 โลอ่ะนะเอาไปใช้งานต่อคุ้มๆนะครับเหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับมาดูคันต่อไปแนะนำเป็นคันนี้ครับตัวท็อปเหมือนกัน 1.2 สปอร์ตพรีเมียมปี 21 ไมล์ 90,000 449,000 ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนออกมาสัก 7,000 กว่าบาทนะได้ตัวท็อปครับสเกิร์ตสปอยเลอร์หลังคา black top มีให้ครบนะครับมาถ้าเป็นโซนนี้ก็จะเป็นพวก แอคคอร์ดเนาะแคมรี่นะมีเยอะนะครับช่วงนี้ Accord ครับแคมรี่ครับเพชรยนต์มีเยอะมากนะรวมๆกันนะ50คันได้นะสต็อกแน่นๆแบบนี้เลยสนใจรถมือ2สักคันนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรง 065-951-3374 Line @pek152 ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ